สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสมสนุกครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับผู้ใดเบื้องแล้วนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะพี่น้องครับวันนี้นะครับผมพาพี่น้องเบื้องราคางัวพี่น้องผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายผมขาย ซี เค Ford Mix พี่น้องครับถุงหนึ่งหากิโลสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บไว้ปลายทางผู้ใดอยากติดต่อหมูหันพี่น้องครับเบอร์โทรเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ดไปเบิ่งราคาของเราเป็นนะครับ พี่น้องครับวันนี้มาเห็นงัวงามพี่น้องครับงัวงามเลยนะครับบอกเลยว่าสมัยได้กี่นะครับเป็นงัวงามแล้วก็ราคาหลักแสนสมัยได้กี่คนวานะครับ เอามือนี้เดี๋ยวขออยากถามพอแล้วก่อนนะครับ เอาขออยากติดไม้ได้พอเด้อ
ครับ
เอามือนี้มาตัวพอมือนี้ มือนี้
เมื่อนี้มาสองครับคุณหมูหันครับ
เอามาสองตัว
อ่าตัวผู้
ขายแล้ว
ตัวผู้ตัวหนึ่งครับยังครับ
อ๋อยังนะพอเนาะ
ครับผม
เอาพองัวตัวนี้อายุเท่าไหร่พองัวตัวนี้
อายุยี่สิบเจ็ดเดือนครับ
อายุยี่สิบเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
ความสูงพ่อ
ความสูงหนาสี่ร้อยหกสิบบวกนะครับ
ร้อยหกสิบบวกเนาะหาหน้าวัดงัวนี่วัดไทยนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
หันวัดควายในวัดข้างหน้าเนาะแต่วันนี้ไทยสูงร้อยหกสิบบวกพ่อนะครับลูกตัวไหนพ่องัวตัวนี้
ครับ ลูกทศพลครับ
ลูกทศพลนะพี่น้องครับ
ผสมแฮปปี้
ผสมไหมพ่อ ผสมเจ้าแฮปปี้ได้
ครับ
จักมือแล้วพ่อผสมไป
ผสมวันที่หนึ่งเดือนนี้แหละครับเมื่อนี้ก็ยิบเก้า
วันที่หนึ่งเดือนนี้ ยิบเก้ามือพารอบแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับแสดงว่าผสมแล้วผ่านรอบพี่น้องครับตัวนี้นะเป็นแม่สาวทองแรกนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาแต่ตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องโค้งสร้างนะพี่น้องครับแล้วก็แข้งขาลำตัวยาวแล้วก็โลนธรรมชาตินะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะคลิปหูดำพี่น้องครับเครื่องเพชรดำก็ว่าไงว่าหนังหนาสายใหญ่ลำตัวยาวครับเอาพ่อมูนี่ราคาได้พอมูนี่
ราคาสามหมื่นครับ
ห้องไว้สามหมื่นบาท
ครับ
อันนี้คือห้องก็ซื้อนะพอเนาะ
ครับผมหาสิบกิโลส่งฟรี
ไม่เกินห้าสิบกิโลส่งฟรี
ครับผม
ปะตัวต่อไปพ่อมันนี่ตัวผูนี่ตัวดีถ้าค่าได้พอตัวสี่
ครับ
ข้างหน้าตัวนี้ได้พอ
ตัวนี้ว่าอยากสองหมื่นครับงัวบกผูกเสือกแจ๊กเถือ นะครับ เออ
อันนี้คือสองหมื่น
ครับ
อันนี้คือเป็นราคาเนื้อคือราคางามพอสิเนี่ย
ครับ ราคาคุ้มฝูงก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวดีอยู่
ราคาคุ้มฝูงกันเลยนะพอเนาะมันเป็นตัวดียุ่นป่ะครับพอตัวนี้
ครับ
สองหมื่นบาทเนาะ
ครับ
เอาถ้าผู้ใดสนใจพอติดต่อนะครับมือนี้
ครับศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งพ่อ
ครับอบตเดชครับ
อบอบตเดชนะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่ะผมบอกกวนแล้วพ่อขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณแฟนคลับหมูหันเด้อทักมาเด้อครับ
ครับ เอาพี่นะครับมาเบิ่งว่าตัวต่อไปพี่นะครับตัวนี้เป็นแม่สาวน้อยพี่นะครับ สมัยไนกี้ก็มีเงินสี่หมื่นบวกพี่น้องครับสมัยไนกี้นะครับ จุดเด่นก็คือเป็นลูกกระทบเลยพี่น้องครับคลิปหูดำเครื่องเพชรดำลำโตยาวพี่น้องครับแข้งขากระใหญ่พี่น้องครับเป็นสาวน้อยอนาคตไกลเล่นครับ อันนี้ว่าพูดได้ครับไอ้ไม่จ้อยบ่ครับนี่ เอาเอามาตัวไอ้มือนี่
วันนี้เหลือตัวนี้แหละครับ
ขออนุญาตนะครับว่าหันได้เงินเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอามาตัวขมือนี่
นี่แหละครับมาแม่สาวครับ
แม่สาวตัวเดียวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกตัวได้
เดี๋ยวเบิ่งใบกัน
เบิ่งใบก่อน
เบิ่งโฉนดกันหน่อยกัน
เบิ่งโฉนดพ่อมันว่าครับตัวนี้เอาพี่นะครับตัวนี้จุดเด่นเนี่ยคือเรื่องเอ่อโค้งสร้างพี่นะครับโค้งสร้างลำโต
บิ๊กโชว์บิ๊กโชว์
ลูกบิ๊กโช
เออ
อายุประมาณ
ปีกว่าปีกว่า
ประมาณปีกว่าครับตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กโช
ปีกว่าเนี่ย เฮ้ยบ่ทันได้พ่อปีตัวนี่
อายุปีกว่า ฮะ
บ่ทันพ่อปี
ท่านไหนพอปีใส่เบิ่งเนาะ
เออบ่ทันพ่อปีบ่ทันพ่อปี
ท่านไหนฮอดปี เอาพี่น้องครับอันนี้คือใบเกิดของเขาเนาะ อ่ะโอเคนะครับอายุเขาได้ฮอดปีพี่นะครับตัวนี้
อืม
จุดเด่นนี่คือเรื่องโค้งสร้างเนาะ
ครับ
โค้งสร้างนะครับแล้วก็ล้นธรรมชาติพี่นะครับลำโตยาวนะครับแล้วก็ชิดกระชับแข้งขาดีครับตัวนี้ครับ เอามือนี่ราคาได้มือนี่
หมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
สมัยนี้กี่ราคาได้สมัยนี้กี่
สี่ห้าหมื่นพุ่นเลย
สี่ห้าหมื่นขายได้เนาะ
ครับ
พี่น้องครับวันนี้ห้องไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจไอ้นี่ติดต่อนะครับมือนี้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหกเก้า
แปดหนึ่งหกเก้า
หอยจ้อยครับ
หอยจอยเนาะ
ครับ
มือนี้มันตรงไรตลาดนั้นหน่อยเนาะ
มันหลายสามสนามเหมือน
สามสนามตรงกันพี่น้องก็เล่นลำแหลมมาหน่อยหนึ่ง เอาผมยังต่อกันนะครับไปวันนี้เบิ่งว่าราคาถือครับพี่น้องนะครับกะ ได้ยินเขาจะต่อรองกันหันตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องครับ เดี๋ยวนั่งทางนี้ก่อน เอาสวัสดีครับแม่ ขออยากถ่ายคลิป YouTube แม่ว่าเห็นโดนโดนแล้วนะครับติดไม่นะครับ เอามาตัวแม่มือนี้
เอามาแปดโตจ้ะ
เหลือ
เดี๋ยวโคมเดียวเนี่ย
เหลือโค้มเดียวว่าใครก็จะเอาไปแต่หมื่นสองอันนั้นก็หมื่นห้าร้อยอ่ะ
จ้ะ อันหมื่นสองพัน
ได้ได้หมื่นสองพันอยู่เนาะเพราะหันพ้นให้ให้รีโตนพ้นเนาะ
จ้ะ อันนี้หมื่นหมื่นเก้าร้อยเนี่ย ขายแล้ว
ตัวนี้ขายไปหนึ่งหมื่นเก้าร้อย
จ้า
ตัวนี้ขายไปหนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทนั่นไหมเนาะ
จ้า
เอาบะนี่เหลือครบได้ไหม
เดี๋ยวโคมนี่แหละ
เหลือครบนี่ครบเดียว เอาบะนี่เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ด้วยตัวนี้
จ้าตัวแม่
แม่ลูกแรกลูกสองลูกสาม
หมื่นสองหนึ่งดิเนี่ย
เนี่ยแม่ลูกคุณอีกของหมื่นสองกันนะแม่
จ้า
ถือตัวละหกพัน แมนบอ
จ้า
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนี่คือราคาห้อง มาหารสองเราถึงตัวละหกพันบาทพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
เออ
เอา มันนี่มีเบอร์ติดต่อป่ะแม่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้าจ้าพ่อแหล่คือเก้าล่ะจ้า
อ่าโอเคผมบอกกวนแล้วแม่ขอบคุณครับ
จ้า จ้า
ไปเบิ่งทางพุ่นเขาเจ้าคือเป็นคนหลายๆเห็นดอกของผู้ใดไอ้ของไอ้วะนี่ โอ้ขออยากถ่ายคลิปได้เด้อห้วยกินโค้กก็คือเสียงวันนี้ไอ้ เห็นยังมาขึ้นอ่ะทุนดีแท้ชุงวันนี้
ลดน้ำหนักลงใส่ขาเจ้าของ
ห้วยบ่
มันย่างยาก
ว่าเป็นว่าเป็นคือผมไหมเว้ย <laughs> มื้อนี้เอามาเป็นแม่ลูก
ผมบ่แม่นเด้ครับบ่แม่นแม่ลูก
ว่าแม่ลูกกันบ่
ครับแยก
ไอ้มาจากตัวมื้อนี้
สองตัว
สองตัวเอาราคาถึงก็ได้หาหน้าสาวน้อยสี่นี่จักเดือน
สาวน้อยนี่ห้องอยากได้เก้าพัน
สาวน้อยนี่ได้เก้าพันบาทน้อยเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้เก้าพันบาทหน้าแม่นี่หล่นธรรมชาติหน่อยเนาะ
แม่นี่ท้องสี่เดือน
ทองสี่เดือนประกันทองเนาะ
ครับ
ผสมตัวใดนางว่าตัวนี้
ผสมโตครับ
ผสมโตประกันทองสี่เดือนหล่นธรรมชาติพี่นะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบพุ่นเนาะ นู่นละห้าสิบพันบ่นี่ ร้อยสิบห้าฮอดบ่
สี่สิบห้านี่แหละ
เอาร้อยสิบห้านะครับเนาะ ผสมโตพี่นะครับประกันทองสี่เดือนราคาไอ้มือนี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบาทน้อยเนาะ
ครับ
เอาถ้าผู้ใดสนใจติดต่อทางมือนี่
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสองสี่สองเจ็ดสองสี่
สุ ทอทางอาทิตย์ฟาร์มเนาะ
ครับ
เป็นไงตัวนี้ควายเลี้ยงกับเขาตัวนี้ เหลือจากตัว
บ่ มีมีแต่อยู่ขอกอยู่สารคามอยู่บ้านเราออกหมดแล้ว
นี่ ออกมาแล้วเอาสู่ครับผม
ว่าเมดกะเหลือมีควายแคะอยู่สามตัว
เต้ แค่นี่คือแค่แท้คือ
สี่กับตัวออกเมื่อวานตัวหนึ่ง
แมนบอแค่ พิการหรือแค่งาม
แคะสมส่วนเลย
อ่าเดี๋ยวผมซีเบิ้งครับไว้เดี๋ยวว่างๆจะไปเล่นน้ำ เอา โอเคครับ เอาสวัสดีครับพ่ออามาตัวครับมือนี่
นี่พอได้มาตัวเดียวเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อเนาะ
แม่นขายโค้ง
จะบาทพอหันตรงสิ
สิบหกหาร้อยห้อง
ห้องมาที่ผมหาลอยเนาะ
แม่นครับ
เอาผมมากวนแล้วพ่อเอาย่างต้นครับตัวนี้คนห้องไว้หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องนะครับเอาพี่น้องครับพูดในเบื้องแรกนะฝากให้ผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดคอมเมนต์ผมนะพี่น้องนะครับ
ขายหมดแล้วเหลือโคมเดียวละ
เอาของเบื้องตัวต่อไปนะครับตัวนี้ของน้องเป็นแม่ทองครับ ฝนกำลังดิ้นละมือนี้นะครับ เอาสวัสดีครับพ่อดังครั้งกันนะพ่อเนาะ
ทางหยัง
ไหนขอเบิ้งนิ้วโป้เนี่ย
เป็นหยัง
มันไงบ่
โอ้ย รถทาจะอยู่พออยู่นี่
เอา เอามาจากตัวพอมือนี่
แม่ลูกครับจะขายลูกมันแล้ว
อันลูกขายไปแล้ว
ขายแล้ว
ขายไปจะบาทพอตัวเสีย
หมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ครับ
แสดงว่าได้ขายดีนะพอเนาะ
บ่ดีดอกมันถือก็
แม่นวะแล้ววันนี้แมวเนี่ยพอไปที่นี่
เศร้าสามครับ
แมวนี่เศร้าสามเนาะ
ท้องได้สี่เดือนแล้วครับ
ประกันทองสี่เดือน
ครับ
พี่น้องครับเพิ่งเห็นตั้งฝนลิ้นพี่นะครับวันนี้ประกันทองสี่เดือนห้องไว้สองหมื่นสามพันบาทนะพอเนาะ
ครับ
ง้อสูงร้อยสี่ห้าบวกพี่น้องครับตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นง้อโค้งสางไงพี่น้องครับ สองหมื่นสามพันบาทขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
ฮะ
เบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ห้าสี่ศูนย์ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ พ่อยังครับ
พอจันครับ
พ่อจันเนาะผมมากวนแล้วเอาพี่น้องครับวันนี้ฝนลิ้นแล้วเดี๋ยวอุปกรณ์สีห่างครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอีกจักรอบหนึ่งก่อนนะครับ เอาเดี๋ยวผมเหมือนแค่นี้ครับพี่น้องครับฝนตกครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ